นี้เราจะไปพูดคุยกับคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขนะครับท่านเป็นผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เราจะมาคุยถึงโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการทางพิเศษสายพระราม3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอก หลายคนที่ติดตามข่าวเนี่ยก็คงจะพอทราบอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นข่าวใหญ่เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนพระราม2ต่างๆเรามาพูดคุยกันนะครับว่า เราจะได้เห็น เรื่องนี้ ไปในรูปแบบไหน ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลผู้กำกับต่างๆเนี่ย จะสามารถการันตีความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนต่อจากนี้ได้อย่างไรบ้าง คุณสุรเชษฐ์อยู่กับเราแล้วนะครับ คุณสุรเชษฐ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ให้เกียรติกับ workpointTODAY ครับ
ยินดีครับ
คำถามแรกผมขออนุญาตเริ่มต้นถามตรงไปตรงมาเลยครับว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนผู้ใช้รถใช้ถนน เวลาขับรถแถวพระราม2ก็ต้องแหงนมองข้างบนเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ย จะการันตีเรื่องต่อไปนี้ได้อย่างไรครับว่าความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะเส้นพระราม2เนี่ย จะมีมาตรการอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่า โครงการทางด่วนพระราม3ดาวคะนองนะครับ ตรงแหวนเนี่ยนะครับ เป็นโครงการที่
ครับ
การทางพิเศษเนี่ยได้เริ่มมาระดับประมาณปี 60 นะครับ
อืม
หลักการก็คือต้องการช่วย ทำให้การเคลื่อนที่ของประชาชนจากกรุงเทพไปที่ภาคใต้ครับ ไปทางถนนเพชรเกษมเนี่ยนะครับ ได้เร็วขึ้น ของเดิมเวลาเราลงจากทางด่วน ถึงบริเวณตรงดาวคะนองครับ
ครับ
ก็ลงไปถนนพระราม2แล้วรถติดมากนะครับ
ใช่ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราจะทำทางด่วนซ้อนไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ
อืม
แล้วพอถึงแค่ดาวคะนองเราจะวิ่งยกระดับไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งส่งไปถึงวงแหวนเลยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางประชาชนนะครับ
ครับ อืม
โครงการนี้ก็ได้เริ่มมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปอย่างดีนะครับ เพียงแต่ว่าต้องเรียนตามตรงนะครับว่า โครงการนี้นะครับ ประกอบด้วย5สัญญานะครับ แล้วก็ เนื่องจากมีการร้องเรียนกัน มันก็เลยทำให้
อืม
ขึ้นได้2สัญญาก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือสัญญา2กับ4ก็คือ สัญญา4คือสร้างสะพานสวยๆครับ ที่เรากำลังทำเป็นสะพานพระราม10นะครับข้างๆพระราม9นะครับ
อืม ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือสัญญา2ก็เป็นเว้น5กิโลแล้วมาขึ้นเป็นทางยกระดับอีก นะครับ
อืม
มันขึ้นมาจากนั้นมันมีการร้องเรียนทำให้โครงการมีความล่าช้าไปนะครับ แล้วก็ต้องมาเพิ่งมาประมูลได้อีก2สัญญาคือสัญญา1สัญญา3เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับทางด่วนจะแหว่งๆอยู่เป็นฟันหลอนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยมีการเร่งโครงการเร่งระยะเวลาเร่งเขาเรียกว่าเร่งงานก่อสร้างให้มันเร็วขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้ก็กลับมาเรื่องของความปลอดภัยครับว่าถามว่าการทางเร่งงานแล้วมันทำให้ไม่ปลอดภัยไหม
อืม
คำตอบคือไม่ใช่นะครับ เพราะว่า อย่างนี้ครับ การทางพิเศษนะครับ เวลาเราประมูลตัวผู้รับเหมาเนี่ยครับ เราจะมีการคัดผู้รับเหมาที่เป็น ชั้นนำของประเทศ เป็นผู้รับเหมาแถวหนึ่งนะครับเป็นเรียกว่า
ครับ
Big Four Big Five เลยก็ได้นะครับ แล้วก็มีผู้รับเหมาต่างประเทศที่ระดับโลกด้วยนะครับ ในสัญญาเนี่ยมันจะมี requirement บอกเอาไว้ครับว่าขั้นตอนการทำงานให้เกิดความปลอดภัยมีอะไรบ้าง นะครับ
อืม
ซึ่งเรามีบทปรับค่อนข้างจะรุนแรง นะครับ ผมเองก็ผ่านงานโครงการมาเยอะแยะนะครับ สมัยก่อนผมอยู่รฟมครับ
ครับ
ก็ทำรถไฟฟ้ามาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ผมคุ้นเคยกับ procedure ตรงนี้พอสมเป็นอย่างดีนะครับ
อืม
แล้วก็ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า โครงการทางด่วนดาวคะนองพระราม2ที่เราพูดถึงพระราม3ตรงนี้ครับ ชั่วโมงทำงานทั้ง4สัญญาเนี่ยรวมแล้วประมาณ6ล้านกว่า6ล้านชั่วโมง6ล้าน6นะครับ
ครับ
อุบัติเหตุที่ทำให้ถึงเกือบเสียชีวิตนะครับเป็นศูนย์นะครับ แต่แน่นอนครับ
อืมครับ
ในเทอมของ safety engineer ครับ เวลาเขาจะวัดว่าประสิทธิภาพในการทำงานมันดีไม่ดีเนี่ยเขาวัดที่ rate ของเขาเรียกว่า fatality ก็คือ การตายนะครับ
ครับ
รองมาก็คือเขาเรียกว่า near miss ก็คือเกือบพลาดเกือบโดนเกือบตายอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งในการก่อสร้างทุกครั้งครับต้องยอมรับครับว่า มันมีอุบัติเหตุต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะมันเลี่ยงไม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงคืออุบัติเหตุที่ทำให้ถึงกับเสียชีวิตต้องไม่มี
ครับ
และปัจจุบันเนี่ยครับงานของการทางพิเศษ นะครับตรงที่เราก่อสร้างอยู่ปัจจุบัน ไม่มีการทำให้เสียชีวิตครับ
ครับ โอเคครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตถามเร็วๆครับว่าในฐานะคนธรรมดาเนี่ย จะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
<laughs> ครับเราพยายามเร่งเต็มที่ครับเดี๋ยวผมเรียนตั้งแต่ต้นครับว่า ทางด่วนตอนนี้ที่เราสร้างอยู่ตอนนี้มันฟันหลอนะครับเริ่มงานก่อสร้างไอ้2สัญญา2สัญญา4เนี่ยเริ่มปี63นะครับ แล้วสัญญา1สัญญา3มาเริ่มปี65ผมจะพยายามทำแก๊ปนี้ให้สั้นลงก็ต้องเร่งนะครับ
ครับ ครับ
ประกอบกับมันมีอุบัติเหตุในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเยอะมากนะครับ
อืม ครับ
เราเองก็มีการผมก็ไปพูดในสื่อหลายๆสื่อนะครับว่า ผมอาจจะต้องเพิ่มความปลอดภัยเช่นว่าของเดิมเคยกั้นเลนไว้สัก1เลนเนี่ยก็จะขอกั้นเป็นเลนครึ่งเพราะว่า มันปลอดภัยกว่า ในกรณีที่ว่าเกิดโชคร้ายของตกออกมาแล้วมันกระเด้งออกมาข้างๆบ้างเนี่ยจะได้ไม่โดนรถนะครับ นอกจากขยายทางกว้างแล้วเราจะขยายทางยาวด้วยคือจะได้งานด้วย ก็ขอให้อดทนกันนิดนึงครับ
อืม
ไม่เกิน1ปีหรือ1ปีครึ่งข้างหน้าครับเราจะทำงานให้แล้วเสร็จนะครับภายในปี67นะครับแล้วประชาชนคนไทยจะได้ใช้ทางด่วนขั้น3นะครับถ้าโทษทีทางด่วนพระราม3ดาวคะนองนะครับภายในปี 67ครับ
ครับ ครับ โอ้ ข่าวดีครับ <laughs> รออยู่นะครับรออยู่นะครับแล้วก็
ครับผม
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเชิญคุณสุรเชษฐ์มาคุยกันรายละเอียดให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับเพราะว่า
ยินดีครับยินดีครับ
เข้าใจเลยครับว่าคุณสุรเชษฐ์มีภารกิจมากมายเหลือเกินขอบคุณนะครับคุณสุรเชษฐ์ที่มาอัปเดตข้อมูลให้เราฟังครับ
ครับผม ยินดีครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขนะครับผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเอาเรื่องนี้มาย้อนให้ทุกคนได้ฟังนะครับเพราะว่าผมยอมรับเลยแหละครับว่า ผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างตัวผมเองหรือคนที่ดูอยู่จำนวนมากนี่นะครับที่ใช้รถใช้ถนนอยู่มีความกังวลไม่น้อยครับกับการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนซึ่งผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย การันตีแล้วนะครับจะพยายามหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่รุนแรงให้ได้มากที่สุดแล้วก็มีมาตรการทางความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอย่างมาก ทั้งหมดนี้คือ Workpoint Today Live ในค่ำคืนนี้นะครับผมจอมพลดาวสุโขและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ